สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยรวมนะคะ ในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะ เมื่อวานนี้นะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูดหกฟันหกเป็นหลักนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ อ่ะ แล้วก็เลขเจาะอีกหกชุดนะคะ อ่ะ เมื่อวานก็สรุปแล้วหวยฮานอยเข้าฮานอยเดียวค่ะคือฮานอยแรกนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ บนไม่เข้านะ สามเจ็ดสี่ ล่างออก หกห้า นะคะ เข้าวิ่งรูดหกก่อนเลยนะคะ เพราะว่าออกล่าง เข้าวิ่งรูดหกนะคะ ดูเจาะกันว่าแอดมีเจาะให้ไหม มีเจาะที่สองค่ะ หกห้า เข้าเจาะตัวตรงด้วยนะคะ ก็ถือว่าเข้าไม่หลุดนะท่านผู้ชมต้องไปกลับด้วยนะคะ หากเลขมันออกกลับนะก็อดนะ ถ้าใครไม่กลับ ก็สรุปแล้วมันมาแค่ฮานอยเดียวเด้อ เข้าหกห้าล่างนะคะ วิ่งรูดหกและเจาะหกห้า ตามนี้เลยนะคะ ส่วนอีกสามฮานอยไม่เข้าเลย ลุ้น ลุ้น ลุ้นสี่ฮานอยมาฮานอยเดียวก็โอเคนะ แอดก็ถือว่าสูตรยังเดินดีอยู่นะคะ ใครถูกกันบ้างเอ่ยใครตามฮานอยเฉพาะกิจหรือเปล่า หากใครตามแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อ่า ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยรวม สูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อนะคะ ว่าแอดจะให้เน้นวิ่งรูดตัวเดียวเท่านั้นว่าเลขอะไรนะคะ อ่า มารับชมเลยค่ะ อ่า แนวทางหวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ของวันนี้นะ อ่ะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ แอดให้วิ่งรูดหนึ่งเด้อ วิ่งรูดหนึ่งฟันหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูเจาะหกชุดกันค่ะอ่ะ เจาะหกชุดนะคะ มีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด และหนึ่งเก้าค่ะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ หากใครชอบเจาะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ไปกลับบนล่างด้วยนะ ส่วนวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ คือวิ่งรูดหนึ่ง ใครชอบวิ่งก็วิ่งหนึ่ง ใคร ใครชอบรูดก็รูดหนึ่ง แอดก็เน้นนิดนึง อย่าลืมติดวิ่งบนไว้นะ เผื่อมันมาหนึ่งมันไปกระเด็นอยู่หลักร้อยนะคะ แอดก็เน้นย้ำเสมอทุกคลิปนะคะ อ่าก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อแนวทางหวยฮานอยรวมทั้งสี่ฮานอยนะคะ มีฮานอยเฉพาะเอ้ยฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ค่ะ แอดเหมารวมเลยค่ะสี่ฮานอยนะคะสามารถใช้สูตรนี้เสี่ยงโชคสี่ฮานอยได้เลยนะ หากใคร รักการเจาะก็ตามนี้เลยเด้อ อ่าถ้าจะให้ชัวร์ก็เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ ถูกใจใครบ้างไหมเอ่ย หนึ่งค่ะถูกใจไหม ใครชอบหนึ่งบ้างอ่าใครชอบก็จัดไปนะคะใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันค่ะเข้ามาดู เล่นๆเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ อ่าหรือท่านผู้ชมก็เข้ามาเทียบเลขก็ได้นะ อ่าอย่าลืมนะคะเอาคลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้นะคะคลิปหวยฮานอยสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะที่แยกสี่ฮานอยค่ะมาเทียบกับฮานอยเม็ดเดียว สูตรนี้ของแอดได้ด้วยนะเอามาเทียบกันอีกทีนึงนะหรือจะไปเทียบแนวทางหวยฮานอยท่านอื่นก็ได้นะคะ อ่าสามารถทำได้นะลองเทียบเลขดูกันค่ะ หากไม่ชอบก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันก็ได้นะคะเข้ามาดูเป็นแนวทางกันอีกก็ได้ค่ะไม่ว่ากัน ดูกันเฉยๆดูเพื่อความบันเทิง ก็ ยินดีนะคะแอดก็ ดีใจนะคะที่ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดกันทุกวันนะ ถึงจะไม่เสี่ยงโชคก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะคะเข้ามารับชมกันทุกวันนะบางท่านชอบดูชอบชมกันก็เข้ามาแวะเวียนเข้ามากันได้นะคะ ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดกันได้เสมอค่ะผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ การเสี่ยงโชค การเสี่ยงโชคก็ควรจัดแบบเบาๆนะคะอย่าเสี่ยงเกินตัวนะคะและอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอค่ะ เน้นตรงนี้เสมอนะคะ อ่ะ แอดก็ลืมไปเนอะว่าจะบอกท่านผู้ชม หลายวันละ อ่ะ หากใครเอ่อ เสี่ยงโชคแล้วโชคดีถูกหวย ฮานอยกันนะคะอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยนะ เพื่อต่อยอด ต่อยอดให้ตัวเองมีผลบุญเกื้อหนุนนำ เอ่อให้เราเฮงๆทุกวันละกันค่ะ เอาอย่างนั้นละกันเนาะ หากใครถูกหวยฮานอยกับแอดนะอย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญด้วยนะ นะคะ ทำบุญเพื่อให้ตัวเองได้ สร้างบุญกุศลไปในตัวเนาะจะได้โชคดีในหลายๆเรื่องนะคะไม่จำเป็นต้องเรื่องหวยนะ โชคดีหลายๆเรื่องละกันค่ะทั้งเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ แอดก็แนะนำท่านผู้ชมนิดนึงเนาะ ใครก็ชอบแบบแอดที่แอดแนะนำก็จัดไปทำตามได้นะคะ แบ่งเงินไปทำบุญเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะ การทำบุญทำทานไม่จำเป็นต้อง เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบ ทำด้วยเงินก็ได้นะ ก็คือให้ทานอย่างอื่นได้ อย่างเช่น ให้อาหารสัตว์ที่เราเลี้ยง หรืออาหารหมาแมวจรจัดก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะ ทำบุญทำทานให้คนยากไร้ คนไร้ที่อยู่ไร้บ้าน อย่างเช่นคนเร่ร่อนก็ได้อะไรเงี้ย ซื้อข้าวซื้อปลาให้เขารับประทาน ยิ่งช่วงนี้ยุคโควิดด้วยนะคะ ก็อะไรที่พอช่วยเหลือกันได้ก็แบ่งเบากันได้เนาะ แบ่งเบาภาระกันได้ก็ช่วยกันได้นะคะ อ่า น้ำใจคนเราย่อมไม่เหือดแห้งนะคะ น้ำใจนะ เราก็ต้องมีน้ำใจกันบ้างเนาะต่อสัตว์โลกนะคะ อ่ะ ตามนี้นะคะ วันนี้แอดมาสายบุญหน่อยนะคะ อ่ะ ชอบก็จัดไปนะคะ อ่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจดีๆด้วยเด้อ ก็เรามารอฟังผลกันนะคะว่าแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวฮานอยรวมสี่ฮานอยวันนี้จะเข้าดีอีกไหม หนึ่งจะติดมาไหม ขอให้มันมาทั้งสี่ฮานอยเลยเนาะ ไม่ว่าจะเข้าตำแหน่งไหนแอดก็ถือว่าเข้านะ นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะ หากมันไม่เข้าวิ่งรูดมันเข้าวิ่งอย่างเดียวก็ถือว่าเข้านะคะ เข้าวิ่งอย่างเดียวหมายถึงอาจจะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยได้นะคะ อ่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันต่อนะคะ อย่าลืมนะคะ หากใครยังไม่รับชมคลิป คลิปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะ ทั้งสี่ฮานอยนะ อย่าลืมจบคลิปนี้แล้วดูจบคลิปนี้ไปรับชมคลิปนั้นด้วยนะ คลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ มาเทียบเลขกันได้นะคะ อยากรับชมคลิปย้อนหลังของหวยฮานอยทั้งหมด เข้าไปในเพลย์ลิสต์กันได้นะคะ รวมถึงแนวทางหวยอื่นๆด้วยเด้อ แอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปเด้อ อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันก่อนนะคะ ยังไงก็แอดก็ยังอยู่เคียงข้างท่านผู้ชมทำแนวทางเลขเด็ดดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะคะ มีสองคลิปนะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ อ่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆมันๆกันต่อละกันค่ะ ไม่มีคำพูดใดที่สวยหรูเท่ากับคำว่าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ